แม่ทำกับข้าวแล้วเหล่านั้นแม่ทำไรวันนี้กับข้าวไรข้าวคุณแม่
ผัดกะน้ากับกุ้ง
ผัดคะน้ากับกุ้งหมูนะคะ
หมู ให้ร้านกิน
ให้ล้านกินแล้วลูกนะว่าไม่ได้กินทำให้ล้านกินนุยก็ไม่อดแล้วนะว่าไม่ได้กิน
แกงพริกลูกหมูกับเกลือพวง
แม่เดี๋ยวให้เล่ละแรกนี่แกงอะไรนี่แม่นี่
แกงดูกลุงหมูกับเกลือพวง
แกอ๋อน่ากินแล้วนู่ซี่มันแกงหนำเกยเลยไหม
อันนี้น้ำเกลือดังปุ๊บ
โอ้หนำเกยเอาจัดแล้วแม่นี่ไอ้นี่ผัดคะน้าใส่กุ้งใส่หมูกันนะเห็นไหมล่ะ
อืม
น้ำมันห้อย น้ำมันห้อยปุ๊บน้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายแดงซอสปรุงรสใช่ไหม
เดี๋ยว ซอสปรุงรส
ซึ่งหนูอาจจะใส่แป้งหวานใช่ไหมแม่
ไม่ไม่แม่ไม่ได้ใช่
อ๋อไม่ใช่แป้งหวานเนอะ
ไม่ไม่
อ๋อ
ไม่ไม่เดี๋ยว
อ๋อแม่ไม่ใช่แป้งหวานเนอะ น่าอร่อยเลยทุกคนเนอะ เห็นไหมนี่ ทำง่ายๆนี่
ทำไมไงทำไมไง
มัน แต่กับข้าวเอ๊ะแม่หนูมาส่งวันนี่มือแก้มกลมเลยเหรอแม่
อืมเกมกรุ๊ปเดียว
<laughs> มาส่งวันนี้น้ำหนักขึ้นไม่ปลื้อก่อยลดจังมันแหละเอาไว้อีใหม่ก่อนนะบอกว่าเรา มาบ้านที่ก็กินไว้อีฟแล้วนะแม่นะ
ใช่
แม่ชิมไล่รอบกันเลยร้อยไหมนี่
อืมร้อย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 
ร้อย ร้อย ร้อยเหล่าร้อยเปไหมเอ๊ะจนกับหนุ่ยนี่แรงเมื่อกันเลยนะ <laughs> ว่า นี่ว่าชิมไม่ได้นะร้อยมดร้อยทุกอย่างกินร้อยก็ว่าร้อยไปมดนี่ไส้ผักคะน้าเลยนะคะ
ร้อยร้อย
นี่เด็กโฉบแล้วแม่ผักคะน้า พี่โฉบไป เต็มท้าเลยทุกคนเนอะนี่
ลึก
โอเคทุกคน
เดี๋ยวดูทุกเดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกเดี๋ยว
ผัดคะน้าใส่กุ้งใส่หมูเสร็จแล้ว
เดี๋ยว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 
แก๊สเลยแม่เออจัดการ
เดี๋ยวมันเปื่อย
นี่เสร็จแล้วผัดคะน้าจัดการเลย